ค่ะ จากหน้าไพ่ที่ได้นะคะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อันนี้ครบ 12 ราศีนะเด่นๆมี High Priestess วัน จันทร์นะคะแล้วก็ Chariot กรกฎนะคะมีแค่จันทร์กับกรกฎนะคะที่เด่นๆนอกนั้นก็ 12 ราศีดูได้หมดนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเขาน่าจะยังนึกถึงคุณอยู่นะคะ High Priestess นี่คือ นอกจากหมอดูแม่ชีจะหมายถึงว่าคิดถึงแล้วก็เป็นคนในความลับหรือว่าเป็นอะไรที่ตัดไม่ได้นะคะยังหลงไหลลุ่มหลงอยู่นะยังอยู่ในความ อยู่ในก้นบึ้งส่วนลึกของเขาเขายังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นะยังอยู่ในใจเลยนะเรียกว่า ยังตัดไม่ได้นะยังหลงอยู่นะแต่ว่าใจเขาพยายามที่จะหักห้ามใจ นะคะบล็อกใจตัวเองไม่ให้นึกถึงคุณนะคือ7ไม้นะแต่ว่าสุดท้ายอาจจะไม่รอดนะเป็นคนไกลคนต่างแดนคนในเครื่องแบบได้นะเขาก็ เรียกว่าใจเขาอยากจะมาเจอหน้าคุณนะพยายามหักห้ามใจแล้วนะนึกถึงด้วยนะคิดถึงในส่วนลึกก้นบึ้งนะคิดถึงมากเลยนะลืมไม่ได้นะ ตัดไม่ลงนะก็สุดท้ายจะ มีการเดินทางมาหานะแล้วก็6ถ้วยนะเป็นคนรักเก่ารุ่นพี่รุ่นน้องกันได้นะเขายังคิดถึง เรื่องอดีตในความทรงจำอยู่นะแล้วก็คุณยังเป็น10ถ้วยของเขานะมีความสุข ครบเต็มร้อยเลยนะ6มาลบ10นะคะจะได้4ถ้วยนะก็เคยมีปัญหาเบื่อเซ็งห่างกันไป นะคะตอนนี้ก็9ไม้นะเขามีกำแพงรั้วปิดกั้นเลยเห็นว่ารั้วเตี้ยๆเลยนะเขาข้ามไปได้แต่เขาไม่ข้ามนะเขายังคว้าไม้หนึ่งไว้อยู่นะคือคุณในใจนะเรียกว่า พยายามหักห้ามใจนะแต่เดี๋ยวสุดท้ายก็มาอยู่ดีนะแล้ว9มาลบ7นะคะเหลือ2ไม้ก็คือเป็นคนไกลแน่นอนนะห่างกันนะ ความหมายของ2ไม้คือเป็นคนที่ห่างไกลกันนะหรือคนที่อยู่ต่างแดนได้นะคะ9ไม้หมายถึงว่ามีการเรียกว่าบล็อกปิดกั้นใจตัวเองนะหรือ มีโลกส่วนตัว introvert นะคะแต่ว่ายังคว้าไม้หนึ่งไว้ก็ยังมีคุณในใจนะ ยังนึกถึงความสุขในอดีตนะคะแล้ววันนี้ก็4เหรียญนะยังมีความ หวงนะคะหวงความสัมพันธ์นี้ยัง จำคุณอยู่ในความทรงจำนะสี่เหรียญคือยังกอดเก็บไว้อยู่เลยนะถ้าไม่ได้หมายถึงหวงเงินหวงสมบัติหวงความโสดส่วนตัวนะก็คือเขายัง เก็บคุณไว้ในใจนะคะเป็นสิ่งมีค่านะคะสี่เหรียญมาขยายด้วย3ถ้วยนะคะ ถ้าไม่ได้หมายถึงมีบุคคลที่3หรือ third party นะเขา ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะเป็น3ถ้วยคือมากกว่า เพื่อนพิเศษนะคะเป็น friend zone นะ1ดาบนะ คิดมากคิดเยอะเรื่องคุณนะคิดที่จะตัดสินใจหรือ จะตัดนะก็ตัดเด็ดขาดไม่ได้นะ1ดาบคือการชัดเจนหรือตัดสินใจเด็ดขาดหรือตัดออกนะคะแต่มาขยายแล้วเนี่ยเขาไม่น่าจะตัดคุณออกนะเพราะว่ามีสี่เหรียญนะคือยังหวงแหนแล้วก็เก็บไว้นะแล้วนี้ก็ขนาดบล็อกปิดกั้นใจก็ยัง นึกถึงอยู่ในก้นบึ้งส่วนลึกของสมองนะแล้วก็จะมีการเดินทางมาหานะคะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ